ชา-ติ-นี มีเรื่องเล่าพอดแคสต์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ชา-ติ-นีมีเรื่องเล่า วันนี้ผมอยากชวนคุณหยุดทุกอย่างลงสักครู่ วางโทรศัพท์ วางบทบาท วางความคาดหวังของใครต่อใคร แล้วถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆ แต่หนักมากว่า คุณกำลังใช้ชีวิตของคุณ หรือกำลังใช้ชีวิตที่ยืมมาจากคนอื่นอยู่ คนจำนวนมากใช้ชีวิตเก่งครับ เก่งทำงาน เก่งปรับตัว เก่งเอาตัวรอด เก่งทำให้คนอื่นพอใจ แต่แทบไม่มีใครสอนเราให้หยุดถามว่า เราคือใคร เราเชื่ออะไร เรากำลังยืนอยู่บนอะไร ผลคือเราใช้ชีวิตได้ดีมาก แต่ไม่รู้เลยว่าชีวิตนี้เป็นของใคร ผมเคยเจอคนที่ดูประสบความสำเร็จ พูดเก่ง เข้าสังคมเก่ง แต่พอคุยลึกๆ เขาบอกว่า ผมไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆ ชีวิตเขาเต็มไปด้วยคำว่า เขาว่าดี คนอื่นทำกัน สังคมคาดหวัง แต่ไม่มีคำว่า ผมเชื่อ ผมเลือก ผมเป็น เมื่อเราไม่มีราก เราจึงต้องยืม คนที่ไม่รู้จักตัวเองมักต้องยืมอะไรบางอย่างมาใช้ตลอดเวลา ยืมความคิด ยืมคำพูด ยืมท่าที ยืมตัวตน วันนี้คุยกับกลุ่มนี้ก็เป็นแบบนี้ พรุ่งนี้เปลี่ยนกลุ่มก็เปลี่ยนตัวเองตาม ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีครับ แต่เพราะเขาไม่มีหลักให้ยืน เหมือนต้นไม้ที่ไม่มีราก ต้องพึ่งลม พึ่งฝน พึ่งสิ่งรอบตัวตลอดเวลา วันไหนสภาพแวดล้อมเปลี่ยน ต้นไม้ก็เอนไปเอนมา จนวันหนึ่งอาจหักโดยไม่รู้ตัว มีตัวอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันครับ คุณเคยเห็นไหมครับ คนที่เปลี่ยนความคิดตามกระแสตลอด วันนี้ศรัทธาแบบหนึ่ง พรุ่งนี้เกลียดมัน มะรืนนี้เปลี่ยนไปเชื่ออีกอย่าง ไม่ใช่เพราะเขาเปิดใจครับ แต่เพราะเขาไม่มีแกนครับ ผมเคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง เปลี่ยนบุคลิกตามแฟนทุกคนที่คบ คบคนแรกชอบธรรมะ คบคนใหม่ไม่ชอบศาสนา คบอีกคนกลายเป็นสายปาร์ตี้ พอเลิกกัน เธอว่างเปล่า ไม่รู้เลยว่าตัวเองจริงๆ คือใคร นี่ไม่ใช่เรื่องความรักครับ แต่มันคือเรื่องของตัวตน คนที่มีรากไม่จำเป็นต้องเด่น ประโยคหนึ่งที่ผมชอบมากคือ คนที่มีรากไม่จำเป็นต้องสูงที่สุด แต่ยืนได้นานที่สุด คนที่มีรากไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่ต้องให้ทุกคนชอบ ไม่ต้องถูกต้องในสายตาคนทั้งโลก แต่เขารู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้ เขารู้ว่าอะไรรับได้ อะไรรับไม่ได้ อะไรคือเส้นของเขา อะไรคือคุณค่าที่เขาไม่ขาย ผมเคยเห็นคนแบบนี้ครับ เขาไม่ดัง ไม่เด่น ไม่ได้อยู่กระแสหลัก แต่ว่าโลกจะเปลี่ยนยังไง เขาก็ยังเป็นเขาอยู่เสมอ คนไม่มีรากมักขายตัวตนแลกการยอมรับ นี่คือเรื่องที่เจ็บแต่จริงครับ หลายคนยอมเปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนจุดยืน เปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้ไม่โดนทิ้ง ยอมพูดในสิ่งที่ไม่เชื่อ ยอมทำในสิ่งที่ขัดใจ ยอมเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ เพราะกลัวว่าถ้าเป็นตัวเองจริง ๆ จะไม่มีใครรัก แต่ความจริงคือ การที่คนชอบคุณในเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่คุณ ไม่เคยทำให้คุณอิ่มใจได้เลย คุณอาจมีคนรอบตัว แต่ลึกๆ จะรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะไม่มีใครรู้จักตัวคุณจริง ๆ แล้วรากของคนเราคืออะไรครับ รากไม่ใช่ตำแหน่ง ไม่ใช่รายได้ ไม่ใช่ภาพลักษณ์ รากคือ คุณค่าที่คุณยึดถือ สิ่งที่คุณเชื่อแม้ไม่มีใครเห็นด้วย เส้นที่คุณจะไม่ข้ามแม้ต้องเสียโอกาส เช่น บางคนเลือกไม่โกง แม้จะรวยช้ากว่า บางคนเลือกไม่เหยียบคนอื่น แม้จะขึ้นช้ากว่า บางคนเลือกไม่ใช้ชีวิตเกินกำลัง แม้จะดูธรรมดา นี่แหละครับ คือราก ลองดูชีวิตของคนที่มีรากที่ชัดเจนนะครับ ผมรู้จักชายคนหนึ่งทำงานธรรมดา ไม่รวย ไม่ดัง แต่เขาปฏิเสธงานที่ขัดกับคุณธรรมของตัวเอง แม้จะได้เงินเยอะกว่า หลายคนบอกเขาว่า โง่ โสดโลก เอาตัวไม่รอด แต่เขายิ้มแล้วบอกว่า ผมอาจไม่ได้มากที่สุด แต่ผมนอนหลับสบายทุกคืน คนแบบนี้อาจไม่โดดเด่นในสายตาใคร แต่เขาไม่หลงทางและไม่แตกสลายง่าย ๆ โลกจะพยายามดึงคุณออกจากรากเสมอ ขอเตือนตรงๆนะครับ โลกไม่ชอบคนที่มีราก เพราะคนที่มีรากไม่ซื้อทุกอย่าง ไม่เชื่อทุกเสียง ไม่ไหลไปทุกทาง เขาถูกมองว่าดื้อ ไม่ยืดหยุ่น ไม่อินเทรนด์ แต่ในวันที่กระแสพัง ในวันที่ความนิยมเปลี่ยน คนที่มีรากจะยังยืนอยู่ได้ คำถามสำคัญที่สุดของวันนี้ ผมอยากทิ้งคุณไว้กับคำถามนี้จริง ๆ ครับ วันนี้คุณตัดสินใจจากสิ่งที่คุณเชื่อ หรือจากความกลัวจะไม่เหมือนคนอื่น วันนี้คุณเป็นตัวเอง หรือเป็นเวอร์ชั่นที่ปลอดภัยสำหรับสังคม วันนี้คุณมีรากของตัวเองแล้ว หรือยังต้องยืมของคนอื่นมายืนอยู่ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมอยากบอกว่า การมีรากไม่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่มันทำให้ชีวิตไม่หลง คุณอาจไม่ถูกทุกคนรัก แต่คุณจะไม่เกลียดตัวเอง คุณอาจไม่ดัง แต่คุณจะไม่ว่างเปล่าข้างใน ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีคำตอบ ไม่เป็นไรเลยครับ แค่เริ่มถาม คุณก็เริ่มสร้างรากแล้ว นี่คือ ชา-ติ-นี มีเรื่องเล่า พื้นที่ที่ไม่เร่งให้คุณเป็นใคร นอกจากเป็นตัวเอง ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้ ถ้าคุณอยากกลับมาเจอตัวเองทีละนิด ทีละลมหายใจ ด้วยข้อคิดเตือนใจดีๆ แบบนี้อีก ขอให้กดติดตามช่องจักรวาล ชา-ติ-นีเอาไว้ เพื่อให้ผมได้เป็นเพื่อนร่วมทางในวันที่คุณต้องการกำลังใจ และถ้าหากเรื่องนี้มีประโยชน์กับคนที่คุณรัก ช่วยแชร์ให้พวกเขาได้รับฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ